ที่เราจะแนะนำให้รู้จักในวันนี้นะคะ จากสวนล้านก้าวฟาร์มของเราคือต้นนี้เลยค่ะ ต้นพิโลเดนดรอนมรกตเขียวนะคะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะอายุหลายปีนะคะ อิงอาศัยมีรากอากาศนะคะลำต้นทรงกระบอก สีเขียวเข้ม บริเวณใกล้ข้อจะเป็นสีแดงอมม่วงนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางลำต้นอยู่ประมาณ 1.5 เซนติเมตร ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนรูปไข่นะคะ กว้าง 14-18 เซนติเมตร ยาว 24-28 เซนติเมตร ปลายเรียวแหลม โคนรูปติ่งหูหรือรูปหัวใจนะคะ ขอบเรียบใบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ จับดูได้นะคะ ใบเขาจะเป็นคลื่นเล็กน้อย และใบก็จะออกเป็นมันๆด้วยนะคะ ดอกเป็นช่อแบบเชิงลดนะคะ มีกาบสีแดงอมม่วงนะคะ ที่สวนล้านก้าวฟาร์มเรานี้ได้ขยายพันธุ์พิโลเดนดรอนมรกตเขียวนี้โดยการปักชำยอดนะคะ โดยใช้ดินร่วนปลูกลงกระถาง ต้นพิโลเดนดรอนมรกตเขียวต้องการแสงแดดร่ำไรนะคะ น้ำในปริมาณปานกลาง ส่วนมากนิยมปลูกเป็นไม้กระถางวางประดับภายในอาคาร หรือปลูกประดับสวนตกแต่งสวนก็ได้นะคะ ต้นพิโลเดนดรอนควรปลูกไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ก็คือเป็นสูตรเสมอนั่นเองนะคะ เช่น 16 16 16 เป็นต้น เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ เป็นทางเลือกของคนรักคนชอบต้นไม้ เพราะต้นพิโลเดนดรอนมรกตเขียวจะมีฟอร์มต้นที่สวยงามนั่นเองนะคะ สวนล้านก้าวฟาร์มเราจะนำเสนอต้นไม้ดีมีมงคลในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราสวนล้านก้าวฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ